มาแล้วครับ วันนี้เพื่อนผมอ่ะมันชวนให้ผมทำคลิปนะครับ เท่ากับวันนี้ทำไปสามคลิปแล้ว เพื่อนผมมันจะรีวิวไก่ให้ทุกคนดูนะครับ คึกอะไรไม่รู้ มันจะให้รีวิวไก่ครับ มันจะรีวิวไก่ มันจะรีวิวไก่ฟ้าเยอรมันให้พวกเราดู <coughs> รอแป๊บหนึ่ง ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะรีวิวยังไง พี่ชายจะรีวิวยังไงนะ เอ้า มันบอกเข้าเซิร์ฟวี เล่นเซิร์ฟรวมเฉย เอ้า เอาออกไปแล้ว เฮ้ย แค่นี้ก็รอไปนาทีหนึ่งแล้วเนี่ย เข้าแมปเนี่ย รอเพลินๆ รอฟินๆ รอยาวๆ รอชิวๆ แล้วผมเข้ามาเซิร์ฟไหนเนี่ย มันคนละเซิร์ฟกับเพื่อนเลย แบบบูล็อกมันจะทำแบบแยกมาทำไม แบบเก่าก็ดีแล้ว แบบเก่าคือกดเข้าเซิร์ฟรวมแล้วก็เข้าเลย แต่อันนี้มันต้องเด้งสองที เพื่อ แล้วมันเข้ากับเพื่อนยากกว่าเดิมอีกประเด็นอะ คอสตอมแมกนาเทค โอ้ มันเขียนว่าอยู่คนละที่กัน อะไรวะ เพื่อ เป็นแบบที่ไม่ดี เป็นการที่ให้ดูบิ๊กมาเป็นหุ้นส่วนที่แย่มาก เอาเข้าผิดแมป พี่ชาย ผมเข้าผิดแมป โอ้ย งั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนเข้าได้เลยแล้วกันนะ แล้วก็มาแล้วครับ เข้าได้แล้ว เพื่อนผมมันอยู่ข้างล่างแล้วแน่เลย อ้าว อยู่ไหนอ่ะ มาละ นี่ไง เพื่อนผม ที่จะมารีวิวไก่ ไก่ให้เราดู นะครับ skill แรก skill แรก รีวิวสิ โอ้ย พี่ชายไปไหน พี่ชายไปไหน เอาบอลไปนู่นแล้ว เครครับ เอาค้าง เอา พี่ชายไปไหน พี่ชายก็ส่งดิ มันไก่สองตัวเลยนี่หว่า อ่ะ skill แรก อ้าโอ้แย่งกันไปมาทำไม พี่ชาย skill แรกนะครับ นี่ skill แรก เป็นการ Geyser Impact ยิงไปแบบตรงๆ ซึ่ง skill นี้โคตรแรง ยิงจากทั้งสนามก็เข้า skill สอง skill สองยังมีสองแบบนะครับ คือหนึ่งถือบอล ถือบอลก็คือ อันนี้ skill หนึ่ง skill สองจะเป็นการ ถ้าเรามีบอลอะกดไปปุ๊บ มันจะซิกแซก แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นท่ายิง แล้วก็ ถ้าไม่มีบอลคือ มันก็จะซิกแซก แต่ต้องมีคนอยู่ข้างหน้าด้วย นี่ครับ นี่ skill สองเมื่อกี้น่าจะเห็นนะ เป็นซิกแซกไปแล้วก็ยิง ส่วน skill สองอีกท่า
เล่นจะใครละ
หนูอัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่ เออ skill สองตอนไม่มีบอลจะเป็นการซิกแซก แล้วก็ถ้าเพื่อนได้บอลอยู่จะเป็นการแย่งบอลจากเพื่อนนะครับ โอเคเป็นการแย่งมาจากเพื่อน skill สาม skill สามก็เป็นการแย่งบอลจากเพื่อนเหมือนกัน เป็นการแย่งบอลจากเพื่อนแล้วก็ปั่นโค้ง รอแป๊บหนึ่ง เพลอ ไป Let's go Let's go แล้วเพื่อนผมเข้ามานี่ไงฮะ รอรีวิว skill หนึ่งทำอะไรได้บ้างครับ โอ้ my god ผมว่าผมอธิบายเร็วไป ไปไหนอะ อาจไม่เข้า แต่มันแรงจริงนะ แรงจริง ดูดู คุณดู นู่นไปนู่น คือโคตรแรง แรงที่สุดในเกม น่าจะแรงที่สุดในเกม รอเพื่อนได้ awaken skill V เป็นแบบนี้ คือพุ่งซิกแซกสองครั้ง โอ้ แบบเนี้ยคือพุ่งซิกแซกสองครั้ง แล้วก็ตอนถือบอลนะ ตอนมีบอลพุ่งซิกแซกสองครั้ง แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็น skill ยิงให้ skill สามจะเป็นการแย่งบอลจากเพื่อนแล้วปั่นโค้ง skill สองตอนไม่มีบอลก็จะซิกแซกเหมือนกัน แล้วก็แย่งบอลจากเพื่อนนะครับ แต่ skill สองแก้ทางได้โดยการให้บอลหลุดออกจากตัวเนี่ย มันก็จะแย่งไม่ได้ มาไอ้น้องมาเลย พี่จ๋า ขโมยแบบแรง ไม่เข้า ไม่เข้าแน่นอน 50 ล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วเข้าได้ไงอะทำไมมันเป็นคนละทางวะ โอ้โหพี่ชายกด skill สองแบบแรงร้อย เอาเอาเอาค้าง ร้อยหนึ่งสองเราพี่ไม่ลงไอ้น้อง easy GG easy ไอ้น้องอ๋อนี่ไง โดนอ้าโอ้เรียบร้อยแกสู้ข้าไม่ได้หรอกไอ้มันอ๋อด่าเกมเลยอ่ะ hitbox โคตรกากอีชาไอ้สองหนึ่งหนึ่งก็ผมไม่ลง รีวิว ulti รีวิว ulti ulti ได้หรือยังเหอะโอ้10 นาทีแล้วเนี่ยยังไม่ได้ ulti เลย เดี๋ยวผมตัดไปตอนได้ ulti เลยดีกว่า แล้วมาแล้วไงเพื่อนผมมันได้ ulti แล้วไง นี่จะมาชิกิบูล็อก <coughs> รีวิว skill skill สองเอ้ยเออ skill หนึ่งมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ต้องมีคนอยู่ข้างหน้าด้วย นี่จะเป็นแบบนี้ skill หนึ่งต้องมีคนอยู่ข้างหน้า แล้วก็ยิงเข้าโกลตัวเองไปเลยเรียบร้อย skill สองไม่ต้องมีเป็นการปั่นโค้ง แล้วก็จะแอคตูม skill สามเหมือนเดิม เดี๋ยวผมบอกเพื่อนก่อน มายืนเรียงจบคลิป เฮ้ย ผมบอกให้มายืนเรียง มายืนเรียงไอ้ไม่ฟังหำอะไรเลย งั้นพวกเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เอา